ลายอิตาลีมาแล้วนะคะ มีแบบหนึ่งองค์สามองค์ แล้วก็ห้าองค์นะคะ ตัวสร้อยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลย ขนาดหนึ่งองค์เนี่ยค่ะ ตลาดไปนานมากนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะ เส้นนี้มีหนึ่งองค์สามองค์ห้าองค์ค่ะ แบบนี้นะคะ ลายอิตาลีมาแล้วนะคะ มีแบบหนึ่งองค์สามองค์ แล้วก็ห้าองค์นะคะ ตัวสร้อยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลย ขนาดหนึ่งองค์เนี่ยค่ะ ตลาดไปนานมากนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะ เส้นนี้มีหนึ่งองค์สามองค์ห้าองค์ค่ะ แบบนี้นะคะ ลายอิตาลีมาแล้วนะคะ มีแบบหนึ่งองค์สามองค์ แล้วก็ห้าองค์นะคะ ตัวสร้อยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลย ขนาดหนึ่งองค์เนี่ยค่ะ ตลาดไปนานมากนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะ เส้นนี้มีหนึ่งองค์สามองค์ห้าองค์ค่ะ แบบนี้นะคะ